จอร์จได้เจอกับ Draco Zon ซึ่งเป็น Crypto-Terrestrial ศัพท์ใหม่นะคะจำไว้เลยนะคะ เราได้ยินคำว่า ET มา ET ก็คือ Extraterrestrials คือสิ่งมีชีวิตที่อยู่นอกโลก extra คือมันไม่ได้อยู่ในโลกนี้ แต่นี่เขาพูดถึงคริปโตคำว่าคริปโตแปลว่าความลับหรือซ่อนเร้นไว้ เหมือนคริปโตเคอเรนซีอะแต่นี่เป็น crypto terrestrials คือ ET เหรอคะ ET คือ extraterrestrials แต่นี่คือ crypto terrestrials คือสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในโลกนี้แต่ถูกปิดบังและซ่อนตัวอยู่ไว้ เขาอยู่ที่ชั้นใต้ดินอยู่ที่ inner earth มานานมากแล้ว และข้อความนี้จอร์จได้รับมาจากซอน 20 ปีที่แล้ว แต่ตอนนั้นไม่พร้อมที่จะเอามาบอกชาวบ้าน เพราะมันไม่ใช่และมันยังไม่ถึงเวลา โค้ชก็คิดว่าเช่นกันเหมือนพระพุทธเจ้า 2,000 กว่าปีที่แล้ว ถ้ามาบอกตรงๆว่ามันมีมนุษย์ต่างดาว คือสมัยนั้นยังไม่รู้เลย มันยังไม่มีคำพูดคำว่า ET ใช่ไหมยังไม่รู้จักคอมพิวเตอร์เป็นยังไง ก็ใช้คำที่แตกต่างกัน แล้วก็ไม่สามารถที่จะบอกได้หมดทุกอย่าง เพราะว่ามนุษย์สมัยนั้นมันยังไม่พร้อม แต่ตอนนี้โลกเรามันเปลี่ยนไปแล้ว มนุษย์เรา consciousness ได้ยกระดับ ตอนนี้มนุษย์พร้อมแล้วที่จะรับรู้ความจริง นี่นะคะ คลิปนี้นะ โค้ชเห็นไหมคะ ที่ชี้อยู่ข้างล่างเนี่ย เมาส์พวกคุณเห็นไหม เป็นชื่อคลิปมีหลายตอนมากเลย Return of the U.S. Navy SSP's Jedi Admirals and the Universal Space Council นี่คือชื่อคลิปให้คุณไปดูมีอยู่หลายตอนมากเลย ซึ่งโค้ชเห็นตั้งแต่ที่ดร.ซาลาออกมาโฆษณาว่าจะมี webinar กับคนนี้นะโค้ชก็แบบเฮ้ยใครวะเนี่ยฉันไม่เคยเห็นไม่เคยรู้จักเออยังไม่แบบเสียเวลาไปดูหรอก <laughs> คิดอย่างนี้ แต่เมื่อวันหนึ่งมันไม่ใช่เป็นความบังเอิญ เหมือนคุณแบบเฮ้ยบังเอิญดูโค้ชคลิปนี้ คุณจะดูไลฟ์สดหรือดูย้อนหลังก็ตามเนี่ย มันถึงเวลาที่คุณจะต้องรู้ข้อความแบบนี้ไง ตรงนี้ก็เหมือนกัน เป็นยังไงก็ไม่รู้ โค้ชก็เลยแบบมาดูคนนี้ด้วยความที่ว่ามันเล่นไปเอง หรือว่าฉันกดมาดูยังไงจำไม่ได้ แต่ว่าพอฟังปุ๊บ ว้าว โอ้ my god คนนี้นะคะ เอาข้อความของ Reptilian มาบอกได้เป็นแบบ คือไม่ใช่ข้อความของเขา <laughs> ข้อความของเขาเขาก็มีแบบอธิบายต่อด้วย แต่ว่าเป็นข้อความที่ Reptilian ฝากจอร์จมาบอกมนุษย์ ฝากจอร์จค่ะ เขียนไว้ชัดเจนว่า ให้จอร์จเป็นผู้นำสารนี้มาบอกเพื่อนมนุษย์หน่อยนะ แล้วคนนี้นอกจากว่าเขาจะเป็นทหารเรือที่ทำงานกับ SSP แล้ว คนนี้ถูกจับตัวไป คือก่อนที่เขาจะมาเอาข้อความนี้มาบอกพวกเรานะ เขาเคยไปดวงจันทร์ เคยไปดาวอังคาร แล้วก็เคยที่จะถูกเรพทิเลียนเกือบจับตัวไปกิน แล้วก็มีประสบการณ์ต่างๆ นานาสารพัดที่ถูกทรมานถูกอะไรสารพัดกว่าเขาจะให้อภัยพวกนั้นได้ แล้วก็ปรับจิตวิญญาณ ปรับ conscious ของเขาทั้งหมด จนกระทั่งถึงทุกวันนี้ เพราะฉะนั้นรายละเอียดในคลิปนี้อ่ะเขาไม่ได้บอกลงรายละเอียดตรงนั้น แต่เรื่องของเขาน่าสนใจมาก คนนี้นะคะ คลิปหลายคลิปเดี๋ยวเขาจะพูดถึง background ก่อนที่จะบอกข้อความของ Reptilian เนาะ มันต้องมีที่มาที่ไป คนนี้นะคะ เขาได้ไปพบกับ Admiral 3 คน Admiral คือพลเรือเอก พลเรือเอก top พลเรือเอก 3 คนที่อยู่ตำแหน่งสูงที่สุดของ SSP จอร์จได้ไปพบมา แล้วเขาบอกว่า จอร์จบอกว่า Admirals กำลังจะกลับมาในโลกนี้ แล้ว Admirals เป็นตัวแทนของมนุษยชาติของ Planet Earth ไปพบกับ Galactic Federation และอีกที่หนึ่งที่ชื่อเนี่ย Universal Space Council เห็นตัวหนังสือเล็กๆข้างล่างไหมสีขาว มันจะมีองค์กรหนึ่งที่เรียกว่า Universal Space Council Admiral 3 คนเป็นมนุษย์ที่เป็นตัวแทนของมนุษยชาติ ได้ไปนั่งอยู่ที่นั่น และได้ไปรับแผนการมาว่าจะต้องมาปรับปรุงหรือทำอะไรในโลกนี้ นั่นคือตอนนี้นะคะ Admirals กำลังมาแล้วกลับมาที่ US Navy Secret Space Program พวกเขากำลังมีแผนการที่จะทำอะไรกันสักอย่าง ซึ่งตอนนี้จอร์จยังบอกตรงนี้ไม่ได้ มันเป็นความลับ และเมื่อไหร่ที่เขามีความลับมากเพียงพอจอร์จจะมาบอกพวกเราต่อ แต่ในขณะเดียวกันจอร์จก็บอกว่า ตอนนี้เขาบอกครอบครัวไว้ว่า มันถึงเวลาของเขาแล้ว ที่เขาจะโดนเรียกตัวไปทำงานอีก เพราะตอนนี้เขาสแกนพลังงานของจอร์จ จอร์จพร้อมที่จะไปดำเนินงานต่อ ซึ่งตรงนี้โค้ชก็อยากพูดให้พวกคุณฟังเหมือนกันว่า พวกเราอยู่ในเนี่ย พวกเราไม่รู้หรอกว่ามีคนเฝ้าดูพวกเราอยู่ พวกเราก็เหมือนที่โค้ชเปรียบเทียบให้ฟังเสมอเลยนะคะว่า พวกเราก็เหมือนปลาที่อยู่ในตู้ปลา ถ้าคุณมีตู้ปลาอยู่ มีบ่อเลี้ยงปลาตู้ปลาตู้ใหญ่ๆเลย คุณดูคุณชะโงกหน้ามองดูปลาอยู่ปลามันไม่รู้หรอก ถ้าปลามันไม่ได้ชะโงกหน้ามาดูคุณแล้วจ๊ะเอ๋เห็นว่า เฮ้ยมันมีสิ่งมีชีวิตเฝ้ามองฉันอยู่นะ คุณก็จะไม่รู้เลย คุณก็จะเป็นปลาตัวหนึ่งที่มัวแต่ว่ายน้ำไป เวลาที่น้ำกระเพื่อมกระเพื่อมมันก็คิดว่าเฮ้ยสึนามิมาแต่จริงๆแล้วมีคนมาเปลี่ยนหิน มีคนแบบว่าเอาต้นไม้ใหม่มาหรืออะไรลงมาใหม่ๆ ปลามันก็จะคิดว่า เฮ้ย God ส่งมาว่ะมีสิ่งประหลาดหล่นมา จริงๆแล้วมีคน control อยู่ พวกเราก็เหมือนเป็นแบบนั้นเลย เราก็อยู่ในมิติของเราอยู่ในแบบตู้ปลาแบบนั้น โดยที่ไม่รู้ว่ามีอะไรควบคุมอยู่ จอร์จเขาก็พูดสิ่งนี้เหมือนกันเลยค่ะ เพราะข้อความที่บอกจอร์จมา แล้วเขาก็บอกจอร์จว่า เออจอร์จ you ตอนนี้ทำได้ดีมาก you สามารถที่จะให้อภัย you สามารถที่จะผ่านเหตุการณ์ร้ายๆมาได้ you ถึงเวลาแล้ว ที่จะกลับไปทำงานตรงนี้ต่อ มันหมายความว่าอย่างไร หมายความว่ามีคนเฝ้าดู ทีนี้โค้ชไม่ได้มาบอกให้พวกคุณระแวง เฮ้ย ใครมองฉันอยู่วะเนี่ย คุณไม่ได้อยู่แบบด้วยความระแวงแบบนั้น คือเขาไม่ได้เอาตามาจับดูคุณอยู่ตลอดเวลา เขาจะดูเวลาถ้าเขาอยากจะดูคุณ ก็เหมือนคุณน่ะมีปลา คุณไม่ได้มานั่งเฝ้าดูปลามันทำอะไรกัน มันจะกัดกัน มันจะมีลูกกัน มันจะไปกัดกับใคร จะรักกับใคร จะมีกี่ไข่กี่ฟองอะไรอย่างนั้น มันจะไปกินอาหารแบบไหน คุณไม่ได้มานั่งดูปลาตลอดเวลานี่นา คุณมาชะโงกดูเวลาที่คุณอยากจะดูเท่านั้น ประมาณนั้นเลยค่ะ นี่ก็เช่นกัน เพราะฉะนั้นคุณจะต้องฝึกเป็นคนที่โปร่งใส transparent แปลว่า ใจคิดยังไงคุณก็ต้องทำอย่างนั้น ปากกับใจคุณต้องตรงกัน เพราะว่าเขาอ่านใจเราได้ หลายคนเคยคอมเมนต์มานะคะ คอมเมนต์มาในช่องโค้ชบอกว่า เฮ้ย ถ้ามนุษย์ต่างดาวพวก ET มันอ่านใจได้ อ่านมนุษย์คนได้ เฮ้ย พวกเราก็ซวยสิวะ เขียนอย่างเงี้ย มันก็ชี้ให้เห็นว่า อ้าว คุณไปคิดว่าคุณซวย แสดงว่าปากกับใจของคุณไม่ตรงกันเหรอ Right? So คุณก็ต้องฝึกเป็นคนที่โปร่งใส ปากกับใจก็ต้องตรงกัน เพราะนั่นคือมนุษย์ในอนาคต แล้วก็พวก being ที่เขามี conscious ที่ระดับสูง เขาไม่ต้องคุยกันด้วยภาษาไง เขาอ่านจิตกัน เพราะว่ามันจริงแท้แน่นอน เพราะคุณโกหกไม่ได้ นี่แหละตอนนี้มนุษย์ยังอยู่ในมิติที่3ที่แบบโกหกกันอยู่ไง มันก็เลยมีปัญหาใช่ไหม?